เอานะครับ อันนี้คือประเภท ให้สังเกตที่วจนะประธานนะครับกิริยาในระหว่างซึ่งจากนี้ไปเราจะใช้สูตรนี้นะครับในการเรียนต่อไป ต่อไปมาดูทางด้านของอิทธิลิงบ้างนะครับ อิทธิลิงนะครับตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่า ทีตาธิดานะครับธิดา เอาสัตถุ สันติกัง คัด ดูนะครับความต่างคัดฉะ มานาครับ คือที่ผมละเอาไว้เป็นจุดไข่ปลานั้นมันเป็น ยังมีศัพท์อื่นต่ออยู่นะครับ ถ้าอย่างนี้พอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างไหมครับว่าการใช้ อันตะและมานะปัจจัยนั้น มานะปัจจัยเฉพาะมานะปัจจัยแจกตามกัญญาครับตรงนี้ ก็ใส่ไว้ให้เขาหน่อยแจกตาม นี้หลักการนะครับแจกตามกัญญา ต่อไปนปุงสกลิง นะครับนปุงสก ลิง ยกตัวอย่างนะครับ ชนะสตานิสัตถุ ปัญหาของ นักเรียนทั้งหลายนะครับเวลาไปแปลหนังสือคือมองไม่ออกเท่านั้นเองครับปัญหา ส่วนที่เหลือเราก็คลำนะครับคลำอย่างเดียว ตรงนี้น่าจะพอมีความเข้าใจอยู่บ้างตามหลักลำดับการแปลกิริยาในระหว่าง คือหมายความว่าพอมันแปลกิริยาในระหว่างไปแล้ว นะครับมันก็จะเดินซ้ายไปอย่างเดียว จนชนซ้าย ถ้ามันเป็นปุงลิงนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าเห็นบ่อยเจอบ่อย ฝ่ายผู้หัวจนะมันก็ไม่น่ารำคาญใจสักเท่าไหร่ อิทธิลิงก็ยังสบายสบายครับแต่พอมาเป็นนปุงสกลิงนี้ตัวสั่นเลยนะครับ นปุงสกลิงนี่ถือว่ายากมากเลยนะครับมานะปัจจัยก็ดีอันตะปัจจัยก็ดีเพราะเหตุผลเพราะว่า มันไปซ้ำกับ ทุติยาวิภัตติของปุงลิงนะครับ เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นกิริยาในระหว่างไหม นี่ครับคือปัญหาใหญ่เลยเลยครับของนปุงสกลิงมันไปซ้ำกับ กิริยา มันไปซ้ำกับทุติยาวิภัตติที่แจกตามแบบปุริสะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากไป นะครับนี่คือการใช้ ระหว่างประธานและกิริยาอันตมานะปัจจัย วิธีการประกอบดูต่อไปนะครับทั้ง ในเรื่องของวาจก